รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการกระปุกปัญญาค่ะ ในครั้งนี้นะคะ เอกพาคุณผู้ชมเดินทางมาดูเรื่องราวที่มีสตอรี่มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราเมืองเราค่ะ คุณผู้ชมเคยรู้จักต้นส้มซ่าไหมคะ ถ้าใครหลายคนที่อาจจะเกิดในยุคสมัยที่อายุเยอะๆหน่อยก็คงจะเคยได้ยินค่ะ แล้วก็คงจะรู้สรรพคุณนะคะว่าต้นส้มซ่าหรือว่าผลส้มซ่านั้นสามารถนำเอามาใช้ประโยชน์ได้ ในสมัยก่อนๆนี้ก็อาจจะมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการแก้วิงเวียนศีรษะ หรือว่าการช่วยในเรื่องของการเป็นลมนะคะ แต่ว่าในยุคปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมคะทราบไหมคะว่าต้นส้มซ่าหรือว่าส้มซ่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ เพราะว่ามีคนที่บ้านวังส้มซ่าที่หมู่หนึ่งตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เขานำเอาส้มซ่านี้มาดัดแปลงค่ะคุณผู้ชม เอามาประทินผิวเอามาทำเรื่องความสวยความงาม สนใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าสนใจวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนที่บ้านส้มซ่า เขาสามารถนำเอาเรื่องราวของส้มซ่าค่ะ มาทำประโยชน์ได้อย่างดีทีเดียว ตามกันไปดูเลยค่ะ เข้ามาถึงด้านในแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับยินดีครับสวัสดีครับครับยินดีครับ
อย่างที่สัญญากันไว้อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเลยนะคะใครยินดีต้อนรับใคร
ครับผม ผมผมต้อนรับนักข่าวครับ
นิดนึงแล้วกันค่ะคุณผู้ชมมาถึงสถานที่ของเขาก็จะต้องมารู้จักกับเจ้าของสถานที่นะคะสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
แนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อประสิทธิ์นามสกุลเพ็งหัวรอครับ
ค่ะ
ครับ
คุณเรียกคุณอาประสิทธิ์แล้วกัน
ครับ
ขออนุญาตเรียกคุณอาประสิทธิ์เพราะว่าคุณอาประสิทธิ์เป็นผู้ที่ดูแลพื้นที่ที่นี่
ครับ ก็ก็ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ เล่าความเป็นมาเป็นไปให้คุณผู้ชมฟังหน่อยสิคะว่าพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านวังส้มซ่า
ครับ
ตำบลท่าโพอำเภอเมืองพิษณุโลกเนี่ย
ครับ
เรามีดีอย่างไรทำไมถึงกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียว
เอ่อพื้นที่ส่วนใหญ่โดยหลักๆเลยนะครับพื้นที่เป็นเกษตรกรนะฮะทำไร่ทำนานะครับ
ค่ะ คือคนที่นี่ทำไร่ทำนา
คนที่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเอ่อพูดถึงชื่อหมู่บ้านละกันเนาะ
ค่ะ
หมู่บ้านที่นี่คือหมู่บ้านวังส้มซ่าหมู่ที่หนึ่งท่าโพเมืองพิษณุโลกเนี่ยครับ
ฮะ ฮะ
เอ่อในอดีตนะครับผมใช้คำว่าในอดีตในอดีตเนี่ยต้นส้มซ่าเนี่ยมีเกือบทุกหลังคาเรือน
คือที่นี่เขาปลูกกัน
ครับเขาจะปลูกไว้ตามสวนตามท้ายไร่ท้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ ปลูกไว้ทำไมอะคะทำไมถึงปลูกเยอะ
ก็สมัยก่อนนี้พวกส้มต่างๆก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก
อื
ก็จะใช้
ม
ใช้กินแทนต่างส้มกันประมาณนั้นนะครับ
กินได้ด้วยเหรอคะ
ครับครับครับแต่ก็มาหลังๆนี่เกิดจากส้มเกลี้ยงส้มโอส้มสารพัดพันธุ์ส้มก็เกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อ ค่ะค่ะก็เลยทำให้ส้มซ่าตรงนี้มันหายไป
ครับกำลังหายไป
จริงๆแล้วประโยชน์ของส้มซ่าเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างคะ
ประโยชน์ของส้มซ่าคือเราเรานำมาใช้เป็นเป็นเอ่อครีมนวดเป็นขจัดรังแคทำให้เอ่อผมนิ่มได้ครับ
อ๋อ ถ้าจะบอกว่ามันเหมือนมะกรูดนี่พอได้ไหมคะ
ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงใกล้เคียงกันครับ
สรรพคุณใกล้เคียงกัน โอ้โหแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีปลูกสักเท่าไหร่แล้ว
ครับ ครับแต่ว่าในในระยะหลังๆนี้เราก็มาได้ความคิดแนวความคิดจากจาก
ฮะ ฮะ
ในหมู่บ้านของเราก็มานั่งปรึกษาหารือกันว่าเราน่าจะปลุกหรือว่ารื้อฟื้นคำว่าต้นส้มซ่าในหมู่บ้านซึ่งกำลังจะหมดไป
ฮะ อ
นะครับ
ื
นะครับแล้วเราก็จะมามา
ม
มากำลังขยายเพาะพันธุ์ลูกก้าเนี่ยสู่สู่ชุมชนสู่ชาวบ้านแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ครบทุกหลังคาเรือนนะแต่กำลัง
ค่ะ คือ คือพูดง่ายๆว่าให้คนที่นี่หันกลับมาเริ่มปลูกส้มซ่ากันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับครับ
และก็แน่นอนเห็นไหมคะคุณผู้ชมมันมีเรื่องราวมีสตอรี่ที่นี่ถ้าชื่อเต็มๆของสถานที่ตรงนี้คือชื่อว่าอะไรคะ
อืมขออนุญาตได้ไหมครับ
ค่ะชื่อยาวมากเลย <laughs> หนูก็หนูก็หาข้อมูลไม่เจอวิสาหกิจ
ชื่อยาวมาก <laughs> ครับ
ชุ
เอ่อชื่อยาวเอาเอาเป็นว่าสั้นๆกันละกันนะอ่าก็เรียกว่าวิสาหกิจชุมชนท่าโพก็แล้วกันนะนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเรียกติดปากกันเพราะคนที่นี่ก็เรียกกันอย่างนี้เลย
ชุมชน อ่ะ อ๋อวิสาหกิจชุมชนท่าโพ <laughs> แล้วที่นี่ทำอะไรวิสาหกิจชุมชนท่าโพ
เอาทำผลิตภัณฑ์ประเทืองความงามครับ
เหรอคะเอกก็มาถูกที่แล้วสิคะ
ครับครับ ครับครับ
ประเทืองความงามของคุณผู้ชมนี่แหละค่ะที่น่าสนใจแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ ครับ
เป็นปัญญาของคนที่นี่เลยที่คิดขึ้นมาเอาเล่าให้เราฟังใหม่หลังจากที่เราเอาส้มซ่ามาปลูกคิดว่าจะปลูกให้ได้แล้วในหมู่บ้าน
ครับ ครับ
เราเล็งเห็นอะไรถึงไมถึงคิดว่าเราจะพลิกฟื้นตรงนี้กลับขึ้นมา
อืมตรงนี้เราก็มามองดูว่าในลักษณะส้มซ่าซึ่งบางบางพื้นที่เนี่ยเขาก็มีปลูกนะทั่วประเทศไทยมีปลูกได้ทุกพื้นที่แต่ว่าถามว่าเราเรามาดูว่าเอ่อคำว่าหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านหนองส้มซ่าแล้วก็มีต้นส้มซ่าอยู่แล้วเนี่ยเราเราพิสูจน์ทางทางทะเบียนทางสำนักทะเบียนมาแล้วว่ามีที่เดียวในประเทศไทยนะว่าว่าชื่อหมู่บ้านหนองส้มซ่าและมีต้นส้มซ่าต้องเป็นส้มซ่าที่นี่เท่านั้น
ค่ะ อืม อื ม ก็คือเกิดขึ้นที่นี่
ถูกต้องแล้วเราก็เลยมาคิดว่าเออน่าจะทำอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราในหมู่บ้านขึ้นมาซึ่งมาพัฒนา
โอ้โหนะคะ ค่ะ
องค์ความรู้ตัวนี้นำมาใช้
ค่ะค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้ก็เลยมีการรวบรวมพี่น้องประชาชนในหมู่ที่หนึ่ง
ครับจะตั้งกลุ่มกันขึ้นมา
จัดตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเลย
กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
อ๋อ
ครับ
แล้วมันได้ประโยชน์อะไรจากการจัดตั้งกลุ่มตรงนี้ล่ะคะ
เอ่อการตั้งหลังจากที่เราจัดตั้งกลุ่มแล้วเนี่ยก็ทำให้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากที่เรามีสมาชิกแล้วนะสมาชิกสมัครมาเป็นสมาชิกกลุ่มเรียบร้อยแล้วก็เราก็ทำให้ในชุมชนได้มีรายได้ด้วยเอาวัตถุดิบเข้ามาส่งเราบ้างบางอย่างเราเราเราก็ไม่ได้ทำเรื่องส้มซ่าอย่างเดียวทำอื่นๆด้วยผลิตภัณฑ์จากธัญพืชเราทำจากกล้วยเราก็ทำแต่แต่ณวันนี้จะขอพูดเน้นหนักไปทางต้นส้มซ่าว่าต้นส้มซ่านะเพราะมันมันเป็นสอดคล้องกับชื่อหมู่บ้าน
ค่ะค่ะ อืม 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 อ๋อ อื ม ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราก็คงอยากจะเห็นหน้าตาของผลิตภัณฑ์แล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่ามีหลากหลายเยอะแยะมากมาย
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากส้มซ่าอยากเห็นนะคะว่ามันมีประโยชน์ยังไง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ
ใช้ได้ไงได้เลยค่ะ
นะครับ
โหนี่หน้าตาผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นของส้มซ่า
ใช่ครับ ครับ
คือผลิตออกมาจากผลส้มซ่าเป็นผลหรือเป็นใบคะ
ใช่ครับ เป็นใบครับเป็นใบ
เป็นใบ
ครับครับ
อ้า เหรอคะอันนี้จะเป็นตัว
อาบน้ำเจลอาบ
เจลอาบน้ำนี่เลยนะคะอันนี้จะเป็นตัว
เจียบน้ำครับครับครับ
ครีมนวด
ครีมนวดผม
ครับ
อันนี้จะเป็น
แชมพู
แชมพูโอ้โหนี่เลยครบสูตรเลย
ครับ ครับครับ
ทำความสะอาดร่างกายได้ แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมคะยังมีนี่อีก
โลชั่นค่ะ
อันนี้เป็นโลชั่น
โลชั่นทาผิว
ครับ
ทำไมถึงเป็นสองสูตรอย่างนี้ครับคุณอาประสิทธิ์
อ่า ครั้งแรกเลยขอขออนุญาตนะครั้งแรกเราเราออกแบบมาเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ
อืม ฮะ อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์หน้าตาเป็นอย่างนี้
หน้าตาหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาอย่างนี้นะครับ
อ่า
แล้วเราก็ มันน่าจะเป็น วัยรุ่นวัยอะไร ช่วงแรกๆเราคิดประมาณนั้นก่อนแล้วเราก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาดูให้มัน
อ่าอ่า มาเป็นสาวสักนิดนึง
ครับให้มันดูดูน่าใช้ขึ้นนะครับ
อืมแต่จริงๆแล้วก็คือผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันนั่นเองคุณผู้ชมอ่านะคะต้องบอกว่ามีหลากหลาย
ครับครับ ครับครับ ครับ
คือพูดง่ายๆว่าผิวพรรณหน้าผมนี่ได้หมดเลย
ครับครับ
นะคะแล้วนอกจากนั้นยังมีนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นตลับตลับนี่อะไรคะ
ลิปบาล์มครับ
เป็นลิปบาล์มเปิดดูได้ไหมเอ่ยว่า
อ่า ได้ครับได้ครับ
ข้างในเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยหอมเหมือนส้มเลย
ครับครับ
คือกลิ่นส้มคล้ายๆส้มส้มโอปนมะกรูดยังไงพี่กลนะคะ
ก็ ครับครับ ส้มซ่านะฮะ
อืมแต่มันโอ้โหหอมมากเลยถึงว่า
ครับครับ
เวลาเขากลับจากทำไร่ทำนาทำสวนกันเนาะ
ใช่ครับ
ดมแล้วหายวิงเวียนเลย
นะ
และนี่เลยลิปกลอสก็เป็นจากส้มซ่าเหมือนกัน
ครับ
โอ้คุณผู้ชมมีหลายสีทำไมมีหลายสีอะคะ
แล้วแต่คนชอบ
อ๋อ
ที่เราทำหลายสีก็คือ
อุ้ยหอมค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของของของการตลาดด้วยนะว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำสีใดสีหนึ่งลงไปเนี่ยคนซื้อเอ้ยไม่รู้จะเลือกอะไรก็มีสีเดียวใช่ไหมครับพอเราทำหลากหลายเนี่ยแล้วแต่คนแทนที่จะซื้อสีเดียวอุ้ยมัน
อืม บางทีเอชอบสีเหลืองไงอ่า
มันก็เลยหลากหลายแล้วก็กลายเป็น
ชอบสีม่วง
ของฝากของแถมหรือเก็บไปเป็นที่ระลึกก็ได้
ได้ โอ้แต่ว่าทุกอันคือผลิตมาจากส้มซ่าหมดถามนิดนึงค่ะว่าที่นี่เนี่ยผลิตภัณฑ์ของที่นี่มีสารเคมีหรือว่ามีอะไรเจือปนมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ครับ อ๋อสารเคมีเราไม่เราไม่ใช้ฮะเราไม่ใช้ครับครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นออร์แกนิกทั้งนั้นเลย
ครับผม
โอ้โหนะคะเพราะว่าพูดถึงตั้งแต่เรื่องวิธีการปลูกจนกระทั่งนำมาผลิตเลย
ครับ นะครับ ครับ
อยากเห็นขั้นตอนการผลิตแล้วค่ะเห็นบอกว่าวันนี้จะผลิตอะไรให้ดูนะคะ
ต้องอ่าแชมพูครับเดี๋ยวต้องไปด้านโน้นนะห้อง
ต้องไปอีกห้องหนึ่ง
ครับครับ
ไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมว่าการผลิตส้มซ่าหรือว่าเอาส้มซ่ามาทำให้เกิดประโยชน์แบบนี้เนี่ยเขาทำกันยังไง วันนี้มีให้เห็นใช่ไหมคะ
มีครับ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตคุณแม่ๆนั่งรอตรงนี้นะคะ <laughs> ไปดูการผลิตก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็อย่างที่สัญญาไว้ว่าห้องนี้คือห้องของการผลิตพาเข้ามาบุกดูถึงห้องเลย
ครับ
ผลิตกันนัวเลยมีเจ้าหน้าที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องนี้เป็นใครยังไงกันบ้างคะ
เป็นสมาชิกกลุ่มของเราทุกคนผ่านการอบรมในการผลิตด้วยครับ
อ๋อ คือเป็นคนในชุมชนแล้วนี่แหละเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มในหมู่บ้านผ่านการอบรมแล้วแล้วก็มาผลิต
ครับครับ ครับ ครับ ครับผ่านการผลิตรู้จักเรียกชื่ออะไรต่างๆ
ค่ะ อือฮึ
สารต่างๆแล้วก็รู้จักการใช้เครื่องไม้เครื่องมือของเราด้วย
อ๋อ
กับการเก็บบำรุงรักษาเขาจะ
ค่ะ
ดูว่าอะไรดีหรือไม่ดีชำรุดตรงไหนแล้วก็จะ
เขาก็จะรู้หมดเลยเพราะว่าได้ผ่านการอบรมมาแล้วคือพูดง่ายๆว่าห้องนี้เป็นห้องปลอดเชื้อ
ครับครับ ครับครับ ครับ
สะอาดสะอ้านและนี่ค่ะคุณผู้ชมหน้าตาอย่างที่เราได้สัญญาไว้ผลิตออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองส้มซ่าของเรา
นี่ครับ ใช่ครับ
อ่านะคะอันนี้เป็นตัวอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นแชมพูครับ
แชมพูสระผม
ครับครับ
หุยหอมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมสีมันแดงอย่างนี้เลยนะคะจริงๆส้มซ่าสีนี้
จริงๆส้มซ่าสีมันไม่ถึงขนาดนี้นะครับ
ไอตัวผลมันหรือตัวใบมันเนี่ยนะคะ
ครับ ผลนะผลมันไม่ไม่สีแดงขนาดนี้นะ
ผล ไม่แดงขนาดนี้นะคะแต่ว่าเราก็มาผ่านกรรมวิธีต่างๆเอถามนิดนึงว่า
ครับครับ ทำให้ดูน่าใช้นะครับ
ค่ะอย่างพวกสารต่างๆที่ใช้ในส่วนผสมเนี่ยเห็นบอกว่าที่นี่คัดสรรอย่างดีมากเป็นสารอะไรยังไงคะ
อืมตรงนี้เราขออนุญาตได้ไหมครับเรื่องสารว่า
ได้ค่ะไม่ต้องบอกตัวตัวยาแต่หมายถึงว่าเห็นบอกว่าสกัดมาอย่างดีเลย
ครับคือคือเราขออนุญาตเก็บเป็นความลับเนาะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะโอ้โหคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นจริงๆให้สูตรใครไม่ได้
ครับ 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 ครับ
แต่ถ้าให้ได้เนี่ยก็ต้องมาซื้อใช้เองแน่นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะห้องนี้เป็นห้องผลิตพอผลิตแล้วได้ถังอย่างนี้แล้วเราเอาไปไหนต่อคะ
<laughs> ครับ ตรงนี้เราก็เก็บไว้ ทิ้งค้างคืนไว้ครับให้ให้ฟองเขา
พักไว้อ่า
หมดไปก่อนนะครับแล้วก็เข้าบรรจุ
อ่า ไปห้องบรรจุภัณฑ์แสดงว่าที่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องคะเนี่ย
ครับ ครับ มีห้องบรรจุห้องเก็บวัตถุดิบ
อ่าห้องเก็บวัตถุดิบ
ห้องผลิต
ห้องผลิตที่เรายืนอยู่ห้องบรรจุภัณฑ์
ห้องบรรจุ แล้วก็ห้องเก็บผลิตภัณฑ์
ห้องโชว์สินค้า
พร้อมจำหน่ายเลยในห้องนั้นนะครับ
นี่ห้องนั้นที่เราไปยืนเมื่อสักครู่นี้พร้อมจำหน่ายพร้อมโชว์เลย
ครับ ครับ ครับ
งั้นเรากลับไปที่ตั้งของเราดีกว่า
ครับ
ไปดูกันว่าตอนนี้คุณแม่บ้านผลิตบรรจุภัณฑ์ออกมาหน้าตาสวยขนาดไหนแล้ว แล้วก็ไปดูซิว่าเขาขายกันได้บ้างหรือยัง
ครับเดี๋ยวลองลองเชิญเลย
<laughs> ตามกลับไปเลยค่ะคุณผู้ชมอุ้ยแต่หอมมากเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าจากความมุ่งมั่นความสำเร็จนะคะคุณผู้ชมและกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงามอยู่ด้านหน้านี้เลยตบมือให้เต็งหน่อยค่ะ และก็นี่เลยเต็มตู้ไปหมดเลยนะคะ
ครับ
คุณอาขาเห็นบอกว่าผลิตมาจนได้รับรางวัลการันตีเยอะแยะที่วางอยู่ด้านหน้าเป็นรางวัลอะไรบ้างคะ
รางวัลแรกที่เราได้รับเป็นรางวัลแผนธุรกิจระดับจังหวัดนะนะอันนี้เราไม่ได้เอาขึ้นนะครับ
อ๋อแผนธุรกิจระดับจังหวัดค่ะ
อ่า ต่อมาก็คือรางวัลลิปบาล์มที่เราเราเรานำไปประกวดนะครับ
ค่ะ
เป็นบาลิกอ
ลิปกลอสลิปกลอสอ่า
ลิปกอสลิปกอสลิปบาล์มแล้วเรามาพัฒนาอ่าลิปลิปกอสนะครับเราไปประกวด
ค่ะ
ระดับภาค
ก็ได้รางวัลเหมือนกัน
ครับครับ
ระดับภาคค่ะ
ระดับระดับภาคเลยที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่หนึ่งของภาค
ที่หนึ่งอ่าครับครับ
ระดับภาคเลยโอ้โหสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ
สิบเจ็ดจังหวัด ใช่ค่ะ
เรานี่เป็นแชมป์เลยใช่ไหมคะ
แชมป์เลยค่ะ
ครับ
แสดงว่าผลิตภัณฑ์เราดีมาก
ครับ
ใช่ค่ะพอไปประกวดระดับ
<laughs> แล้ว
แล้วเราก็ส่งระดับประเทศ
ประเทศได้ที่สามระดับ
รองสองระดับประเทศอีก
ระดับประเทศก็ส่งอีก
ครับก็ตามเอกสารตรงนี้นะ
ได้ที่สาม
โอ้โหรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายค่ะคุณผู้ชมคะบ่งบอกได้ถึงคุณภาพของสินค้าและก็คุณภาพของคนที่นี่เลย
ครับ
นอกจากนั้นค่ะวิสาหกิจชุมชนที่นี่ยังทำในเรื่องของโบชัวสวยงามขนาดนี้เลยคือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นสินค้าระดับประเทศเนี่ยส่งออกได้เลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ส่งที่จีนค่ะ
ครับ
เอาแม่คุยซะเลยตอนนี้ส่งที่จีนเลยโอ้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะที่เราส่งจีน
เลย ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ธัญพืช ได้ค่ะสามตัวสามตัวบนเนี่ยค่ะ
เราเราเราจริงๆแล้วเรายังยังไม่ถึงขั้นส่งออกนะขออนุญาตนิดนึงนะแต่ว่าเราได้ทำสัญญาแล้วนะ
ฮะอ่า อ๋อทำสัญญาแล้วกับประเทศ
ทำสัญญาแล้ว
มกราเนี้ยค่ะ
จีน
ครับ
มกรานี้
เริ่มเริ่มมกรา
ได้ส่งกันอย่างแน่นอนและเห็นบอกว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่นี่นอกจากจะมีเรื่องของส้มซ่า
ครับ
ที่เป็นสตอรี่ของหมู่บ้านแล้ว
ครับ
ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆอีกตามในโบชัวเอเห็นเยอะแยะเลย
อ่า
มีทั้งอะไรเนี่ยธัญพืชมีทั้งข้าวงา
ธัญพืช กล้วย ค่ะ
กล้วย
กล้วย
สารสกัดจากกล้วยและน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
ครีมบำรุงหน้าทับทิม
ค่ะ
โลชั่นธัญพืช
ค่ะ
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเซรั่มทองคงทองคำมีหมดเลย
ครับ
มีหมดเลย
มีครับมีฮะ
อ่า เราเห็นมาถึงตรงนี้แล้วความสำเร็จของชุมชนต่างๆแล้วเห็นคุณอาบอกว่าที่นี่เนี่ยเราผลิตกันแบบชุมชนจริงๆ
ครับ
ไม่ได้เอาธุรกิจมาเกี่ยวข้อง
คือทุกอย่างจะใช้ของในชุมชนเป็นเป็นหลักนะครับ
อ่า
แล้วก็ผลกำไรแล้วก็ก็คืนสู่ชุมชนด้วย
ค่ะ อื
คือเราเน้นสามข้อหลักใหญ่ๆก็คือใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น
ม อ่า ค่ะ
และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ข้อที่สามคือคืนสู่ชุมชน
ค่ะ
อนุรักษ์
ครับเป็นการคืนสู่ชุมชนนั้นด้วย อย่างเช่นจะเป็นการอนุรักษ์ก็ใช่เราก็
ค่ะ
เอาขยายพันธุ์กล้าต้นส้มซ่าเนี่ยนะปลูกให้ชาวบ้านปลูกในในพื้นที่ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือผลกำไรจากการขายเนี่ยเราก็มีการเฉลี่ยคืนมีการปันผล แล้วก็
ค่ะ
ทุนการศึกษา
อื่นๆก็เช่น ร่วมกิจกรรมอย่างทุนการศึกษา แล้วก็กิจกรรมในวันพ่อวันแม่แล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุเราก็เข้าร่วมกิจกรรมด้วย
คือพูดง่ายๆว่าคืนกลับสู่สังคมหมดเลย
ครับครับครับ
ก็เห็นได้เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เห็นว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งทีเดียวนะคะคุณผู้ชม อย่างนี้ละกันค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ดูอยู่ หรือกำลังจะคิดว่าแหมอยากจะมีครีมเป็นยี่ห้อตัวเองสักยี่ห้อหนึ่ง
ได้ครับ
อย่างเอ๋อยากจะทำครีมสักยี่ห้อหนึ่งจะเอ๋เบบี้อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
ครับได้ครับ
มาให้ที่นี่ผลิตเลยได้ไหมคะ
ครับครับเรายินดีรับผลิตให้ด้วยครับ
รับผลิตด้วย ผลิตเองด้วย
ครับ
มีสูตรให้เราไหมคะ
อ๋อ
ทุกอย่างทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยครับจดแจ้งให้อีกต่างหากเรียบร้อยเลยครับ
นี่คุณมีหน้าที่เอาไปติดแบรนด์ของคุณเอง
ครับผม
ติดต่อยังไงคะสำหรับที่นี่ค่ะ
เบอร์โทรเลยค่ะ
อันไหนคะไหนคะ
นี่ครับเบอร์โทรจะอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋ออยู่ในโบชัวคุณอาคะ
นี่ครับครับ
วิสาหกิจชุมชนพัฒนาผลิตภัณฑ์ทรัพยากรชีวภาพเพื่อเศรษฐกิจชุมชนบ้านวังส้มซ่าแหมเขาทำเพื่อชุมชนจริงๆหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกหมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์ ห้า ห้า สาม สอง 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 ห้า หก ศูนย์ ห้า ห้า สาม สอง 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 ห้า หก
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะมีครีมเป็นของตัวเองอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือจะมาเอาผลิตภัณฑ์ที่นี่ไปขาย
ก็ได้ครับยินดีครับ
เรามีทั้งส่งทั้งปลีก
ครับ
รีบๆเลยเพราะว่าตอนนี้จีนเขาจะมาเอาของเราไปหมดแล้ว
ครับ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเขาจะตีตลาดเรานะเห็นบอกว่าคุณอาประสิทธิ์บอกเอตอนก่อนเข้ารายการว่าคนพิษณุโลกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะที่ใช้ครีมของที่นี่
ครับครับ เอ่อคนพิษณุโลกผมขอขอยกตัวอย่างครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นราชการก่อนนะเพราะว่าหลักใหญ่ใจความในองค์กรหรือว่าราชการในในท้องที่ในจังหวัดพิษณุโลกส่วนใหญ่ก็จะรู้จักที่นี่ก่อนแล้ว
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
และประมาณน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมใช้คำว่าประมาณห้าสิบนะแต่ว่าตัวเลขอาจจะบวกลบนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
รู้จักที่นี่ได้ดีแล้วก็ได้นำไปใช้กันแล้วนะครับ
โอ้โฮนะคะ
ครับ
แล้วก็เห็นผลด้วย
ครับ
นะคะ ก็ใครที่อยากสวยอยากงาม อยากจะมีความรู้เพิ่มเติม ที่นี่เห็นบอกว่าให้ดูงานด้วย
ครับเป็นแหล่งครับใช่ครับ
ศึกษาดูงานได้ด้วย เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ด้วยโอ้โฮ
ครับ
ดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม แหม วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอาประสิทธิ์
ครับครับ
ขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกกลุ่มทุกท่านเลยนะคะ
ครับครับครับ
หน้าตาผิวพรรณผ่องใสที่ให้ข้อมูลความรู้แล้วก็ให้เรื่องราวต่างๆ แล้วก็มีสตอรี่ที่ดีมากๆคุณผู้ชมคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านวังส้มซ่า ใครจะคิดว่าส้มซ่ามีประโยชน์มากมายขนาดนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย วันนี้เสียดายจริงๆค่ะคุณอา หมดเวลาซะแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ
ครับครับครับ
เราก็ยังเก็บเรื่องราวดีๆตรงนี้เอาไว้ให้คุณผู้ชมได้รับชมได้รับทราบกันนะคะ วันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะคะ ในครั้งหน้า เอจะพาคุณผู้ชมไปดูภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ไหนและก็เด็ดๆแบบนี้ยังไงติดตามให้ได้นะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวกับรายการกระปุกปัญญาทางช่องโทรทัศน์ เอ็น บี ที ค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนรวมทั้งพี่ๆสมาชิกสาวๆของกลุ่มบ้านวังส้มซ่าเฮ้ <laughs> ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ